ราศีแรกก็เป็นชาวราศีเมษนะครับของท่านที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมเราจะมาดูกันว่าเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมษนะครับ ดวงการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภของท่านจะ มีเกณฑ์ไปในแนวทางใดบ้างโอเคนะครับ ขอให้ชาวราศีเมษสำรวมจิตสัก30วินาทีเหมือนเดิมนะครับและแอดมินจะหยิบไพ่ขึ้นมาทำนายครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ดบทสวดมนต์และมีอีบุ๊ก9พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
มาครับเรามาเปิดไพ่ดูกันหน่อยนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับในเดือนกันยายนนี้นะ ว่า ในดวงการงานของท่านในเดือนนี้การเงินความรักชีวิตท่านในเดือนนี้จะประสบพบเจอกับสิ่งใดบ้างปัญหาอุปสรรคใดนะครับเดี๋ยวมาเปิดไพ่ดูกันก่อนเปิดแอดมินก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับประสบพบเจอแต่ความสำเร็จตลอดทั้งเดือนนี้และเดือนต่อไปนะครับ ไพ่ใบแรก ที่ท่านได้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับในเดือนกันยายนนี้ไพ่ใบแรกคือไพ่ ใบแรกไพ่ The Empress นะครับไพ่ The Empress หรือไพ่ พระจักรพรรดินี ก็ถือว่านะครับไพ่ใบแรกนี้เป็นไพ่ที่ดีอย่างหนึ่งนะสำหรับชาวราศีเมษขึ้นมา ในเดือนกันยายนนี้นะครับเข้าเดือนกันยายนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของ การงานของท่านนะครับกิจการ หรือว่าการศึกษานะครับ3อย่างนะแอดมินจะพูดไว้ว่า ในเดือนนี้กิจการงานใดกิจการใดของท่านหรือการติดต่ออะไรเนี่ยนะในเดือนนี้จะเห็นผลสำเร็จนะจะเห็นผลสำเร็จเขาเรียกว่าจะมีความสำเร็จมากกว่าเดือนก่อนๆนะครับ การเจรจาการติดต่อกับลูกค้าหรือคู่ความหรือการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะ จะเห็นผลเป็นอย่างดีนะครับเขาเรียกว่า มีดวงแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นนะไพ่ The Empress เนี่ยไพ่พระจักรพรรดินีเนี่ยโดยเฉพาะ ของหลายๆท่านนะครับที่ประกอบ กิจการส่วนตัวก็ดีหรือทำงานบริษัทเป็นลูกจ้างก็ดีที่ ทำงานด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเซลแมนนะครับหรือทำงานด้านเกี่ยวกับการขายหรือทำยอดให้กับออฟฟิศบริษัทเนี่ยเดือนนี้นะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิตเรียกว่ามันพุ่งขึ้นมันดีขึ้นยอดขายในเดือนนี้ครับจะทำได้มากขึ้นนะโดยมันเกิดจากความวิริยะอุตสาหะและความสามารถของ ตัวของชาวราศีเมษเองและกิจการของท่านนะครับในการติดต่อกับลูกค้าก็ดีการเดินทางไปไหนเพื่อการติดต่อก็ดีเดือนนี้ จะเห็นผลเห็นความสำเร็จเป็นกรณีพิเศษและตัวท่านเนี่ยนะ เป็นดวงที่ค่อนข้างที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเราเขามองตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่เสน่ห์ที่นี้ ไม่ได้หมายความว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของการชู้สาวหรือผิดประเวณีอะไรไม่ใช่เป็นเสน่ห์ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่มองมาแล้วเนี่ยนะครับที่เรียกว่าจะเกิดความเอ็นดูในตัวเรานะ เกิดความชื่นชมรู้สึกว่า เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เขามองเราเหมือนเป็นบุตรหลานคนหนึ่งเหมือนเป็นหลานคนหนึ่งที่เขาอยากจะ คอยให้การเกื้อกูลคอยให้การช่วยเหลือนะครับให้ ตัวของท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จในสายงานสายอาชีพได้สามารถชี้แนะ แนะนำบอกต่อแนวทางว่าคุณควรจะเดินไปทางใดทำแบบไหนการงานคุณจะสำเร็จหน้าที่คุณจะสำเร็จได้นะครับ เดือนนี้ถ้ามีอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานนะที่ยังมีค้างอะไรอยู่ให้ทำให้เต็มที่นะครับโอกาสที่จะสำเร็จในเดือนนี้แอดมินบอกก็เลยว่าถือว่าดีมากเลยนะครับถือว่าดวงเข้ามาตรงนี้ Empress จะมีผู้ใหญ่ขอให้การช่วยเหลือและส่วนหนึ่งอะ ตัวท่านเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ดวงในเดือนนี้มันจะคอยหนุนนำให้ท่านแบบ ผ่านไปได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจการส่วนตัวเรื่องงานในออฟฟิศสำหรับพวกเซลล์ก็ดีหรือต้องทำยอดบริหารยอดก็ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของการศึกษาด้วยนะ การศึกษาในแอดมินจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับนี่แอดมินก็ขอพูดเสริมมาแล้วกัน มาต่อในเรื่องของไพ่ใบที่2นะครับไพ่ใบที่2ไพ่ที่ท่านได้คือไพ่ใบที่2มา คิดมากนิดนึงนะช่วงนี้นะครับของชาวราศีเมษไพ่ Nine of Swords ไพ่9ดาบนะครับไพ่9ดาบนะของชาวราศีเมษใบที่2เป็นคนวิตกจริตนะช่วงนี้วิตกจริตคิดมากกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลกับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงคิดนั่นคิดนี่ไปนะ ระวังจะเป็นโรคประสาทนะครับนะอย่ากังวลอย่าอะไรมากนะครับและอีกเรื่องนึงนะ ตัวท่านเนี่ยในเดือนนี้แอดมินบอกเลยว่าสิ่งใดที่ยังไม่เกิดอ่ะอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้อย่าเพิ่งไปคำนึงอย่าเพิ่งไปกังวลอะไรถึงมันนะให้เหตุนั้นมันเกิดก่อนแต่ว่า เราจะบอกว่าไงเดียเรื่องการงานก็ดีหรือหน้าที่การศึกษาอะไรก็ดีเราทำให้มันเต็มที่มีอะไรปรึกษาคนที่ไว้ใจได้นะครับนะ ส่วนเรื่องที่ยังไม่ <coughs> เรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปตีตนไปก่อนไข้อย่าไปกังวลถึงมันนะไม่งั้นนะมันจะก่อให้ตัวท่านเนี่ย สูญเสียสุขภาพจิตได้นะวิตกจริตหรืออาจจะเป็นโรคของซึมเศร้าเลยก็ได้นะครับเดือนนี้แอดมินมองเปิดไพ่ใบแรกเนี่ยแอดมินถือว่ามันโอเคเลยนะ ดวงท่านกำลังดีแล้วอย่าให้ความกังวลให้ความฟุ้งซ่านมาทำให้จิตใจท่านว้าวุ่นนะ หัดไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาเจริญกรรมฐานแผ่เมตตานะครับให้จิตใจท่านชุ่มชื่นนะและอะไรอะไรมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับอย่าไปกังวลเกินกว่าเหตุสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ใบที่3คือไพ่ ไพ่ใบที่3ไพ่ Seven of Swords มาดูไพ่7ดาบนะไพ่7ดาบ ในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับมีคนบางท่านมีคนบางคนเขาเรียกว่า อิจฉาตาร้อนเห็นคนอื่นได้ดิบได้ดีกว่าไม่ได้นะอิจฉาตาร้อนคอยเอาท่านเนี่ย ไปพูดจาลับหลังไปพูดจาให้เสียหายไปพูดจาบูลลี่เนี่ย7ดาบเราจะเห็นว่านะครับ เป็นภาพของหญิงสาวนักรบนะเข้าไปในค่ายทหารเห็นป่ะแล้วหยิบดาบออกมาเนี่ยเหมือนกำลังทำการใดบางอย่างที่มันไม่ดีมีลับลมคมใน มีความลับแอบแฝงนะครับนะ ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับบุคคลที่ไม่หวังดีบุคคลที่จะเข้ามาทำลายตัวท่านนะแต่แอดมินบอกก็เลยว่าตรงนี้ตัวท่านมี The Empress อยู่ใบแรกเนี่ยนะครับไพ่จักรพรรดินีตรงเนี้ย ใครก็ตามที่คิดร้ายคิดไม่ดีนะเขาทำอะไรท่านไม่ได้หรอกเต็มที่เนี่ยเขาก็เอาท่านเนี่ยไปพูดจาลับหลังไปนินทาลับหลังให้แบบ คนบุคคลอื่นเนี่ยมองท่านในทางไม่ดีนะแต่จริงๆเนี่ยเขาทำอะไรท่านไม่ได้นะครับมันอาจจะเป็นผลส่วนหนึ่งให้ท่านเกิด ความวิตกกังวลในหลายๆเรื่องด้วยนะฉะนั้นเดือนนี้ทำใจให้สบายทำใจให้ผ่องใสนะครับไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรไป ส่วนใบที่3เนี่ยใครคิดไม่ดีมันเรื่องของเขานะครับสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองนะ เราก็สังเกตดูว่าใครที่มันคิดไม่ดีกับเราว่าร้ายให้ร้ายเราเลยนะ ถอยมันออกมาไม่ต้องไปสุงสิงไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายแผ่เมตตาให้เขาไปซะให้เขาสงบเวรสงบกรรมกับเรานะครับสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยของเขาเองไป มาต่อกันไพ่ใบที่4นะครับไพ่ใบที่4คือไพ่ ใบที่4ไพ่ Two of Pentacle Two of Pentacle เราก็มาสู่ในด้านของเรื่องของการเงินนะครับการเงิน นะครับของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับการเงินนะครับ ภาระปัญหาต่างๆด้านการเงินยังมีความวุ่นวายอยู่นะครับการเงิน ยังไม่มีความคล่องตัวมากในเดือนนี้หมายถึงว่าตัวท่านเนี่ย ยังมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องใช้ต้องทำอีกมากมายในเดือนนี้นะ บางทีเนี่ยตัวท่านเนี่ยอยากจะเก็บเงิน อยากจะวางแผนอยากจะเริ่มเก็บเงินและอยากจะวางแผนการใช้เงินต่างๆแต่ในเดือนนี้นะ ตัวท่านยังไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้ตามที่ท่านต้องการมันจะมีเหตุเรื่องบางเรื่องเข้ามาให้ท่านรู้สึกว่า ท่านต้องควักเงินไปจ่ายควักเงินไปจ่ายอย่างเรื่องเลยบางทีเดี๋ยว คนที่บ้านไม่สบายสมมุตินะสมมุติคนที่บ้านป่วยหรือ คนที่บ้านต้องมีเหตุต้องใช้เงินกระทันหันเนี่ยตัวท่านซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องคอยควักเงินจ่ายควักเงิน support เขาตลอดนะครับในเดือนนี้ ตัวท่านยังไม่สามารถเก็บเงินได้นะแต่ก็พยายามวางแผนไว้ก่อนว่าเดือนต่อไปเนี่ยถ้าเรามีการเงินที่เพียงพอ มีรายรับ มากกว่ารายจ่ายเนี่ยเราจะเก็บเงินยังไงเราวางแผนอะไรไว้ก่อนนะครับแต่เดือนนี้การเงินท่านยังเก็บไม่อยู่นะ เรามาต่อกันไพ่ใบที่5ต่อเนื่องเลยนะครับ ใบที่5คือไพ่ ไพ่ใบที่5ไพ่ Three of Wands หรือไพ่สามไม้เท้าอันนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับเรื่องของการงานเรื่องกิจการอย่างหนึ่งคือมันบ่งบอกว่าเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานของท่านก็ดีกิจการส่วนตัวหรือแม้กระทั่ง คนทำงานด้านการบริหารในออฟฟิศเป็นเซลแมนก็ดีนะครับหรือว่าเป็นผู้บริหารต่างๆในเดือนนี้นะ ผลตอบแทนธุรกิจผลประกอบการกำไรต่างๆเขาเรียกว่า มันมีการเจริญเติบโตมีการงอกเงยออกดอกออกผลอยู่ในเกณฑ์ที่ตัวท่านเนี่ย พึงพอใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่า ท่านอาจจะมองความสำเร็จไว้ตรงนี้ไว้ 100% นะแต่ตัวตรงนี้ความสำเร็จเนี่ยที่ท่านจะได้มันอยู่ที่เรา 70 75 80% ก็ถือว่า มันโอเคแล้วนะครับกับสภาวะ เศรษฐกิจในประเทศอย่างนี้กับสภาวะธุรกิจที่มัน ซบเซานะพูดตรงๆนะภาพรวมของโลกเราก็เห็นอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งปัญหาเศรษฐกิจก็ดีปัญหาภัยสงคราม ของต่างประเทศที่เราเห็นอยู่ก็ดีนะครับมันก็ส่งผลตลอดแต่ตัวท่านเนี่ยสามารถประคับประคองธุรกิจได้ประคับประคองกิจการงานของท่านได้แอดมินก็ถือว่าดีแล้วในเดือนนี้นะ ก็พยายามต่อไปนะครับอย่าเพิ่งไปท้อมันนะอะไรอะไรมันกำลังเริ่ม ปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีของชาวราศีเมษในเดือนนี้ขอเพียงท่านอดทนและสู้ต่อไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จได้นะครับนะแอดมินก็ฝากไว้ มาต่อกันไพ่ใบที่6นะครับไพ่ใบที่6คือไพ่ใบที่6ไพ่ The Temperance นะ ไพ่สาวสวยหญิงสาวนะครับกำลังตักน้ำจากในน้ำตกนะจากเหยือกหนึ่งเทไปเหยือกหนึ่งมันบ่งบอกเลยว่า มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมษเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบางคนนะที่แอดมินดูโดยภาพโดยรวมมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ไม่ดี แต่ตรงนี้ Temperance เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้คือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะกิจการเจริญเติบโตขึ้นธุรกิจดีขึ้นนะครับการเรียน ผลการเรียนก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะอันนี้แอดมินบอกก็เลยว่าหรือไม่ Temperance ตรงนี้ มันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างกับตัวท่านโดยที่ตัวชาวราศีเมษไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้เช่น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นท่านอาจจะจับพลัดจับผลูโชคดี ได้เงินก้อนหนึ่งมาหรือได้ที่ดินมาได้ทรัพย์มรดกอย่างใดอย่างหนึ่งจากญาติผู้ใหญ่หรือจากคนที่เราให้ความเคารพรักญาติพี่น้องเราก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้แอดมินบอกไว้โดยรวมนะแต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับและตัวท่านก็จะพึงพอใจกับผลแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยนะ มาดูต่อกับไพ่ใบที่7นะครับไพ่ใบที่7คือไพ่ใบที่7นะเห็นป่ะแอดมินพูดจาก6 Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาฉลองใบที่7 Wheel of Fortune กงล้อมหาโชคกงล้อแห่งโชคลาภเห็นไหม กงล้อแห่งโชคลาภเดือนนี้นะครับ ก็จะมีโชคใหญ่นะสำหรับชาวราศีเมษนะครับนะก็จะมีโชคมีลาภเข้ามานะครับโชคใหญ่เลยแหละนะบางท่านนะก็ไม่แน่ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1ที่2ก็ได้สำหรับ ชาวราศีเมษนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ มันจะมีโชคลาภเข้ามาหรือบางท่านเนี่ยแอดมินพูดได้ใช่แบบว่า มันจะมีเรื่องของการได้ทรัพย์มรดกจากคลิปก่อนหน้าจากไพ่ก่อนหน้าคือ Temperance นะ มันจะมีเรื่องของการได้ทรัพย์มรดกตกทอดมาจากญาติผู้ใหญ่หรือจากคุณพ่อคุณแม่เราก็เป็นไปได้หรืออีกนัยยะหนึ่ง Temperance เนี่ยมันบ่งบอกถึงเรื่องหน้าที่การงานได้ว่า หน้าที่การงานของท่านนะต่อไปมีสิทธิ์เจริญเติบโตมีสิทธิ์เจริญก้าวหน้าได้เป็นเจ้าคนนายคน ได้เป็นหัวหน้าคนด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนสูงขึ้นไปก็เป็นไปได้คำว่าโชคลาภนี้ไม่ใช่ว่าถูกหวยอย่างเดียวไม่ใช่ว่าได้ทรัพย์มรดกอย่างเดียวอาจจะได้ทางด้านของ ตำแหน่งหน้าที่การงานกิจการเจริญเติบโตก็เป็นไปได้โดยที่เราไม่ทันได้คาดคิดไม่ทันได้ตั้งตัวนะแอดมินก็ดีใจด้วยนะครับถือว่าไพ่ดีมากกว่าไพ่เสียนั่นเองไพ่เสียจะมีแค่2ใบคือตัวท่านกังวลเกินไปแล้วก็ มีคนขี้อิจฉารอบตัวท่านนะคอยจะพูดจาให้ท่านเสียหายไม่ต้องไปใส่ใจไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาเจริญภาวนาให้เขาไปนะครับสงบเวรสงบกรรมไป ใบที่8ต่อคือไพ่ใบที่8นะ Four of Pentacles อันนี้ก็เกี่ยวกับการเงินเหมือนกันตัวท่านเนี่ยนะแอดมินบอกก็เลยว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ย ชาวราศีเมษในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนใช้เงินเป็น รู้จักประหยัดอดออมนะรู้จักที่ว่าอยากจะเก็บเงินเก็บทองเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตเนี่ยอยากรู้ก็เห็นแล้วว่า หญิงสาวสวยเนี่ยกอดเหรียญไว้เลยในมือแล้วก็ที่เท้านี่เหยียบเหรียญไว้แน่นเลยเขาเรียกว่าเป็นคนที่งกอะไรขี้งก <laughs> แต่ไม่ใช่ว่างกจนเวอร์แต่ว่าอยากจะเก็บเงินเก็บทองถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่อยากใช้จ่าย เรียกได้ว่าเป็นคนรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บหรือว่าเป็นคนใช้เงินเป็นแอดมินบอกได้อย่างนี้นะครับ แต่ก็ เวลาเข้าสังคมอะไรก็รู้จักใช้บ้างก็ดีนะครับอย่าไปพึ่งเงินของคนรอบข้างหรือให้คนคนนั้นเลี้ยงอย่างเดียวนะเราก็ต้องแฟร์จ่ายออกไปบ้างชาวราศีเมษนะครับนะตรงนี้ ต่อด้วยใบที่9ใบที่9ไพ่ Two of Swords ไพ่2ดาบนะใบที่9ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับในรูปเราจะเป็นหญิงสาวนะครับปิดตาไว้แล้วก็จะมีดาบ เล่มใหญ่อยู่ทั้ง ด้านซ้ายมือขวามือด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคลื่นทะเลที่มันมีเกิดมรสุมขึ้นนะ ในเดือนนี้นะครับตัวท่านน่ะมันจะเกิดการตัดสินใจหลายๆอย่างนะสำหรับชาวราศีเมษ บางคนตัดสินใจว่าเฮ้ยเนี่ยเราเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย อันนี้แอดมินยกตัวอย่างนะแอดมินยกตัวอย่างนะครับ มันมีคนบางคนในองค์กรเราเนี่ย มันเป็นปลาเน่าอ่ะเราต้องแบบ ตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าจะไม่เลี้ยงคนพวกนี้ไว้แล้วถึงอยู่ต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้องค์กรเราเนี่ยเกิดความเสื่อมเสียได้มีปัญหาได้ เขาไม่ปรับปรุงตัวที่อาจจะต้องจำหน่ายออกไป หรือบางคนกำลังตัดสินใจว่าเนี่ยตอนนี้ มีโอกาสที่ว่าบริษัทใหม่ก็ดีเนี่ยมาเสนอแนะงานให้เรา มาเสนอว่า เนี่ยมีตำแหน่งใหม่นะที่คุณทำเหมือนบริษัทเก่าเลยแต่ว่าเงินเดือนมากกว่าบริษัทเก่าในเท่าตัว2เท่าเนี่ย คุณก็ได้จะคิดแล้วว่า ควรจะตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดีตอนนี้เหมือนว่าคุณ ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับรู้จะไปดีไหมจะอยู่ต่อจะไปจะอยู่ต่อหรือว่า จะไม่เอาคนนี้ไว้แล้วมันมีปัญหาเหลือเกินจะตัดมันออกไปดีไหมตอนนี้ มันเป็นช่วงที่คุณ ลำบากใจอยู่พอสมควรของชาวราศีเมษนะครับแต่สุดท้าย คุณก็ต้องตัดสินใจเลือกต่อไปนะครับเพื่อความเจริญของตัวคุณเองความเติบโตก้าวหน้าของกิจการและองค์กรคุณต่อไปนะแต่แอดมินไม่ได้ชี้นำนะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอันนี้ อยู่ที่วิจารณญาณของตัวชาวราศีเมษท่านเองนะครับเรามาสรุปสุดท้ายใบที่10คือไพ่ ใบที่10 The Magician นะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ทำนะครับ The Magician ไพ่จอมเวทไพ่นักเวทผู้เก่งกาจนะ ไพ่จอมเวทไพ่นักเวทบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าตัวคุณเป็นคนที่มีทักษะหลากหลายเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีทักษะยอดเยี่ยมทำอะไรจับอะไรก็มักจะที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับนะแต่แค่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตัวคุณอาจจะ เบื่อหน่ายเบื่อง่ายเบื่อเร็วไปหน่อยนิดนึงนั่นเองนะยังไงก็พยายามปรับปรุงตรงนี้แต่ตัวคุณเนี่ย จับอะไรก็แล้วแต่มักก็ได้เป็นเงินเป็นทองสม่ำเสมอนะครับในเดือนนี้ The Magician ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเป็นคนมีความสามารถ ไปอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ก็มักจะสร้างผลงานให้องค์กรเขาได้นะครับเป็นที่รักที่ชื่นชอบของคนหลายคน นะตรงนี้นะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นคำทำนายนะไพ่ยิปซีทั้ง10ใบนะครับของชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับก่อนจบกันแอดมินก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีเมษของในเดือนนี้นะ กันยายนนี้และเดือนต่อไปนะครับขอให้ท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพและขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผมสวัสดีครับ